สวัสดีค่ะทุกคนค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่เส้นหลังเรือนจำอุดรธานีนะคะ วันนี้เราจะพาไปตะลุยร้านลับที่อยู่ในซอย หลายคนอาจจะไม่รู้จักเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปนะคะ ว่ามันลับขนาดไหน ลับซิจนที่แบบว่าเราจะต้องพาทุกคนไปตั้งแต่เริ่มหน้าปากซอยเลยค่ะ พร้อมแล้วก็ไปเลยขึ้นรถเลยไปพร้อมกันนะคะ นี่นะคะทุกคนอาจจะไม่รู้จักเนี่ยเราขี่มาหลังเส้นเรือนจำนะคะ มันจะเจอสี่แยกไฟแดงใช่ไหมคะ แต่ว่าเราจะตรงไป แต่เราจะไม่ตรงเราจะเลี้ยวขวาไปอย่างนี้ นี่ข้างหน้าก็จะเขียนไว้ว่าร้านต้อยลาบเป็ดนะคะเขาเรียกว่าซอยร้านต้อยลาบเป็ด แต่ว่าป้ายมันอาจจะจางๆแล้ว นี่ตามเรามาเลย ขี่เข้ามาร้านนี้ลับจริง ๆ ลับแบบคิดว่าหลาย ๆ คนอาจจะไม่รู้จักแน่ๆ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากพลาดนะคะ กด subscribe ไว้ จะได้มาถูกนะคะ ตรงไปเลยค่ะ มันจะเป็นซอยเล็ก ๆ เข้าไปนะคะ ร้านนี้เนี่ยเป็นร้านแกงเส้นในตำนานนะคะ ส่วนใหญ่แล้วเด็กอะไรนะ ที่เป็นวิทยาลัยตรงนั้นอะเลี้ยวขวาเลยค่ะ อันนี้ก็คือซอยอะไรเดี๋ยวเราอ่านก่อน ไม่มีชื่อซอยนะคะ เราขี่ตรงมาแล้วเราก็จะเลี้ยวขวาไปตามเส้นนี้เลย เห็นไหมว่ามันลึกลับจริง ๆ เราถึงให้ทุกคนนะคะ ตามเรามา โอ้ระวังรถนะ พอขี่เข้ามานะคะ ก็จะเป็นสี่แยกเล็ก ๆ เราเลี้ยวซ้ายเลยค่ะ ระวังนะ นี่ ตรงไปเรื่อย ๆ เลย ถึงยัง ที่นี่เนี่ยก็จะขายพวกแกงเส้นแล้วก็โจ๊กนะคะ หรือบางวันเขาอาจจะมีแบบอาหารเสริมอย่างอื่น อันนี้เราก็ไม่แน่ใจว่าวันนี้จะมีอะไรขาย เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันที่ร้านเลยนะคะ นี่มันพอขี่เข้ามาแล้วมันจะสุดซอยเป็นซอยตันพอดีนะคะ ก็คืออยู่ลึกลับมาก เราจะจอดรถที่ลานจอดรถนี่เลย จะสังเกตได้ว่าก็ยังมีแบบว่าคนตามมากิน นี่ค่ะทุกคนคะตอนนี้เราถึงร้านแล้วนะคะ ร้านนี้ชื่อว่าร้านยายต้อยนะคะ ป้ายหน้าร้านเนี่ยเขามีเมนูจัดสรรไว้แล้วว่าแต่ละวันเนี่ยเขาจะขายอะไรนะคะ อย่างเช่นวันจันทร์เนี่ยก็จะมีพวกหมี่กะทิขาย ส่วนวันอังคารเนี่ยก็จะขายพวกข้าวเปียกเส้น ผัดหมี่เหลืองน้ำมันหอย แล้วก็พุธพฤหัสจะเป็นผัดหมี่นะคะ ผัดหมี่แบบนี้ ผัดเหมือนผัดเส้นนะคะ แล้วก็วันศุกร์ก็จะมีขนมจีนน้ำยา ส่วนวันเสาร์เนี่ยก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวไก่ผักสดนะคะ แล้วก็ของหวานเนี่ยก็จะมีทุกวันเลย แล้วก็น้ำหวานนะคะ ร้านเนี่ยเปิดตั้งแต่ 10:30 จนถึงบ่าย 2เอ้ยเปิดแป๊บเดียวเองนะ โอเค ตามเข้ามาหน้าร้านเลยค่ะ อุ้ยอยู่ลึกลับจริงๆจะบอกให้
ไหนเนี่ย
โอ้ มีอะไรกินบ้างคะเนี่ย
เยอะแยะเลยค่ะ
มีแกงเส้น มีโจ๊ก แล้วก็มีกะทินะคะ ตามตารางเลย <laughs> หนูเอาแกงเส้นค่ะ
รอแป๊บหนึ่งนะคะ
จ้ะ เอาแกงเส้นแล้วก็เพิ่มโค เอาไหม นี่นะคะ วันนี้มีของหวานอะไรเอ่ย
ลอดช่องสิงคโปร์แตงไทยจ้า
โอ้โหทุกคนค่ะ ลอดช่องรวมมิตรสิงคโปร์แตงไทย อันนี้ขายถุงเท่าไหร่คะ
10 บาทจ้ะพี่
10 บาท ของหวาน 10 บาทเยอะมาก แล้วอันนี้ก็คือมีน้ำด้วย ก็คือวันนี้จะมีน้ำโอเลี้ยงแล้วก็น้ำลำไยนะคะ เดี๋ยวเราไปนั่งรอที่โต๊ะ ลูกค้าเริ่มมาแล้วนะคะ มา
สวัสดีค่ะคุณหมอ
มีสองถุงครับ
จัดแป๊บนึงได้จัดการมาครับ เนี่ยปวดทุกหัวในหลายเห็นป่ะ ร่วมมาพี่แดงนั่นไป
พี่แดงไหม
พี่แดง
ของพี่แดงกี่ถุง
สอง
สองค่ะ ของไม่สองแล้ว
เดี๋ยวจัดคุณหมอค่ะคนเด้อคนโทรมา
นี่นะคะ signature ของที่นี่ก็คือแก้วค่ะ อันนี้เป็นแก้วโบราณนะคะ <laughs> ก็คือแบบว่าเก็บความเย็นดีกว่าแก้วเยติอีกทุกคน มาดูนี่ เขาบอกว่าเย็นเหมือนแบบแช่ช่องฟิตเลยนะคะ นี่ขนาดแค่ใส่น้ำแข็งเข้าไปก็ยังเย็นแล้ว วันนี้เราจะกินโค้ก จะบอกว่าน้ำที่นี่ถูกมาก แก้วนึงเนี่ยเขาขายแค่10 บาทนะคะ แก้วละ10 บาท ใหญ่บึ้มอย่างนี้เลย ใส่ไง
ยังเป็นลูกชิ้นสองถุงเนาะ
เอ้า โอเค นี่นะคะ แก้วเย็นเจี๊ยบแบบนี้ น้ำลำไยนะคะ ขาย10 บาท โห สดชื่นมากๆเลย มันเย็นจริงๆ อันนี้ก็คืออะไรอ่ะเขาเอาอะไรมาทำ
แก้วตะกั่วเปล่าไอ้ตะกั่ว
แก้วแบบเหมือนกระป๋องนมสมัยก่อนเนี่ย
ดีบุกดีบุกดีบุก แก้วดีบุก
โอ้เย็นเย็นเย็น แกงเส้นของเรามาแล้วค่ะคนค่ะถ้วยใหญ่มากมีโครงไก่ใหญ่ขนาดนี้ด้วยดูให้ดูเทียบกับหน้าก่อน แล้วให้ทุกคนทายค่ะว่าร้านนี้เขาขายเท่าไหร่ แกงเส้นถ้วยนี้นะคะขาย20 บาทเชื่อไม่เชื่อก็ต้องเชื่อ20 บาททุกคนใหญ่จริง มาเรามาชิมกันว่าจะอร่อยขนาดไหนนะคะ ราคาแบบเป็นมิตรมากๆเลย ในยุคข้าวยากหมากแพงขนาดนี้บอกแล้วว่าคนอุดรอะใจดีมีน้ำใจขายถูกไม่เน้นกำไรเน้นแบบว่าให้ทุกคน อยู่ได้แม่ค้าอยู่ได้ทุกคนได้กินอิ่มด้วยราคาที่ประหยัดนะคะ นี่ปรุงเข้าไปเลย ดูโครงไก่ซะก่อน โอ้ แบบนี้เลยค่ะจุกๆเลย เอ อยากได้ถั่วงอก โอ้โห มีเลือดมีโครงไก่ขอบคุณค่ะนี่เราขอเพิ่มถั่วงอกเพราะว่าชอบกินถั่วงอก
ขอบคุณครับ
ชิมไหม มีกะทิก็ได้นะ นี่นะคะ เส้นเหนียวหนึบแบบนี้เลย ขายราคามิตรภาพแล้วก็อยู่ลึกลับ เป็นตำนานมากๆเลยนะคะร้านนี้เดี๋ยวเราจะกินเสร็จแล้วเราจะไปถามป้าต้อยดูว่าที่นี่เนี่ยเปิดมาแล้วกี่ปีนะคะ คิดว่าเกิน10อ่ะ โอ้ยใส่พริกเยอะไปเผ็ด
ฮัลโหล
นี่
จ้า ขายอยู่จ้า อ่ะไม่ได้ไปไหมจ้าพี่ จ้า จ้า
จุกๆแบบนี้เลยเยอะมากจริงๆ20 บาท ถ้าเราซื้อเท่านี้เนี่ย น่าจะประมาณ50นะคะเพราะว่าโครงไก่ด้วย
ค่ะมื้ออื่นค่อยมาเนาะคุณหมอ
อันนี้20เป็น100 130กับ40 50 130อันนี้30นะคะ
100กับอะไร100กับอันนี้ใช่ไหม 50
20เป็น70อันนี้เป็น100 100อันนี้30 130
นี่นะคะ เรากินก็จะหมดแล้ว ทีนี้เราจะสั่งของหวานกิน <laughs> มีตบท้ายด้วยของหวานขอบคุณค่ะ ถ้วยละ10 บาท ทุกคนค่ะเป็นรวมมิตรนะคะ เอาไว้ก่อน ใส่น้ำแข็งมาให้ด้วย นี่ขอชิมก่อนนะ
แกงเส้นเอาใส่ถุงบอก
หอม หวานอร่อย
แกงเส้นโค้งไก่แมันบอก
ใส่แตงไทยอะหอมมากเลย เราเคยกินของหวานร้านนึงนะเท่านี้35 บาท อร่อย เดี๋ยวกินกันเส้นต่อให้หมด จุกแล้วอ่ะ คือเยอะมากจริงๆ ถ้วยใหญ่กว่าหน้าอีกนะ สังเกตได้ว่าขนาดอยู่ซอยแบบซอยตันลึกลับ แล้วแบบว่า ห่างไกลจากปากซอยมากๆเลยนะคะ ก็ยังจะมีแบบลูกค้า เวียนเข้ามาเยอะมากดูค่ะข้างหลัง แล้วก็แบบแต่ละคนอ่ะสั่งที 4-5 ถุงเนาะสังเกตดู แสดงว่าเป็นตำนานจริงๆร้านนี้ก็คือแบบ ขนาดอยู่ลึกลับก็ยังมีคนรู้จักอ่ะ เอาจริง